หลวงพ่อก็ทำน้ำมนต์พอทำน้ำมนต์เสร็จแล้ววันนี้จะไล่ผีออกให้หมด ทุกคนมาอาบน้ำมนต์ แล้วก็เอายานี้ไปกิน พอกินเสร็จขี้โม้หายทั้งบ้านเลย ในที่สุดมันก็เข้าใจว่าผีหนีแล้ว แล้วหลวงพ่อก็ให้ ให้พวกนี้ไปทอดผ้าป่าถวายหลวงปู่มั่น บอกว่า ทั้งหมดเรานี่นะถ้าไม่ได้ถึงร้อยบาทไม่ต้องไป สมัยนั้นเนี่ยเขาออกกันทีคนละสตังค์สองตังค์สิบบาทนี่มากเหลือเกินแล้ว นี่เอาไปร้อยบาทไปถวายท่าน ในที่สุดท่านก็เห็นความดีเอ๊ะนี่มันทำสำเร็จเนี่ย เอาละถ้าอย่างนั้น เราจะ ทำตามสัญญา เราจะไปจำพรรษาอยู่ด้วย หมายความว่าจำพรรษาก็คืออยู่สามเดือนน่ะแต่ไม่ใช่ในพรรษา แล้วท่านก็เดินออกจากบ้านนาสินวล แล้วก็ไปอยู่ที่บ้านห้วยแคน พอได้ ในพรรษานั้น ทาง บ้านหนองผือนาในเนี่ย ก็ได้มา อาราธนา ให้หลวงปู่เนี่ย ไปจำพรรษาที่บ้านหนองผือนาใน ในขณะนั้น ก็ หลวงปู่ก็อาตมาเนี่ยก็อยู่ด้วยกันที่บ้านห้วยแคน ก็จะมีพระอีกสักองค์สององค์เช่น อาจารย์มหาบัวบ้างพระอาจารย์กงมาบ้างใครสองสามองค์ก็ไปอยู่พักกันที่บ้านห้วยแคน ในระยะนั้น ทีนี้ท่านก็มาพิจารณาว่าจะทำอย่างไร ในเมื่อเขามานิมนต์อย่างนี้แล้ว ทุกคนก็บอกว่าสุดแล้วแต่หลวงปู่จะเอายังไงก็แล้วกัน ท่านก็พิจารณาตื่นเช้ามาท่านก็เรียกประชุม บอกว่าเรารู้แล้ว ว่าเราจำเป็น ที่จะต้องไปที่บ้านหนองผือเพราะว่าเป็นสถานที่ที่เราจะต้องอยู่ในวาระสุดท้าย เราจะต้องไปรวมพลหมายความว่าผู้ที่เป็นครูบาอาจารย์ต่างๆเหนือใต้อยู่ที่ไหนก็ตาม ก็จะต้องได้ มารวมกันอยู่ในสถานที่นี้เพื่อที่จะได้ มาปรับปรุง หรือฟังข้อนโยบายอะไรต่างๆ ที่จะทำให้คณะ ปฏิบัตินี้ให้มันมีความยืดยาวหรือยืนยงต่อไป ท่านว่าอย่างนั้นเพราะว่าเสร็จก็บอกว่าอาทิตย์หน้า เราจะเดินทางออกจากนี่ ใครจะเอารถมา ใครจะ มาหาม ใครจะมาทำอะไร ท่านก็ไม่ให้ทำทั้งนั้น บอกเดินเลย เดินตั้งแต่บ้านห้วยแคน ไปถึง บ้านผือ อำเภอผือ ไม่ใช่อำเภอผือ บ้าน บ้านหนองผือ ตำบลนาใน อำเภอพันรนานิคม การเดินในสมัยนั้น ตั้งแต่บ้านห้วยแคน ไปถึง บ้านหนองผือใช้เวลาสองคืน คืนแรก เราได้ไปพักที่บ้านร้างแห่งหนึ่ง ในขณะที่ไปนั้นก็มีหลวงพ่อเป็นผู้ติดตามแต่ผู้เดียว ก็เดินไปพัก แล้วก็มีเณรอยู่องค์หนึ่งไปด้วย ไปพักอยู่ที่บ้านร้าง มีบ้านร้างแห่งหนึ่ง ในค่ำคืนวันนั้น ปรากฏว่า ท่านบอกว่า เอ๊ะ มันมีอะไรนะที่บ้านร้างอันนี้ ในที่สุด ทุกคนก็ตกตะลึงว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นในบ้านหลังนี้ บอกว่ามันต้องมีสิ มีอะไรเกิดขึ้น แล้วนะ พอรุ่งเช้าขึ้นมาเนี่ย มีโยม ที่อยู่รอบๆห้าคน มาถวายอาหาร และท่านก็ โยมทั้งห้าคนเขาก็บอกว่า บ้านหลังนี้ มี มีคนผูกคอตาย คือหมายความว่าผูกคอตายอยู่ที่นั่น ท่านก็บอก ท่านถึงได้บอกว่าให้พวกเราเนี่ยแผ่ส่วนกุศลให้